น้องคุยนู่นน้องคุยนู่น
มีเหยื่อปลอมเยอะนะ
ไม่รู้ว่าถูกใจพี่หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าพี่ชอบหวานหวานก็ต้องหนูอ่ะ
อันนี้น้องลูกตาลเป็นไงพี่สเปคไหมสเปคไหม
ไม่นั่นไม่โทษอ่ะไม่ได้พี่ไม่เอา
ใครเห็นบ้างเนี่ยใครเห็นบ้าง
ตาลไงตาลก็อยู่เนี่ย
ไม่แบบจับไปอย่างนี้
เมื่อกี้จับอย่างนี้เลยเหรอพี่
ไม่ไม่ใช่เลยเหรอ เพราะว่าตอนที่ดิวมันไม่มีแบบนี้ไง
เอาแล้วใจเย็นน้องโทรหาใครอะโทรหาใครโทรหาใครโทรหาใคร
เดี๋ยวหนูจะถ่าย
เฮ้ย
เมาแต่ยังอยากจะกลับมาต้องช่วยด้วย Sober L เครื่องดื่มแก้แฮงก์ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติทำให้คุณกลับมาได้ในทันที ความโทรมหายไปต้อง Sober L หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์
อ่าแล้วกับว่าวันนี้ ก็เหมือนเรามานั่งฉลองนะเอ๊ะมานั่งฉลองกันว่าพี่ไหวครบรอบหนึ่งปีในการที่
แฟนเสีย
แฟนพี่เสียใช่ป่ะแล้วพี่ก็สามารถที่จะ
เอ่อเราสามารถจะมีแฟนใหม่ได้อีกหนึ่งคนเพราะว่าเราแบบเหมือนเราไว้ทุกข์แล้วนะครบครบหนึ่งปี
ครับ
ครับผมตามที่เราสัญญากับตัวเองไว้
อืมแล้วเอ็กซ์วันนี้มาฉลองกับพี่ไสวหน่อย
ได้เลยเต็มที่อยู่แล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นี่
มีความสุข
อะไรพี่เตา
ครับผม
น่ามีความสุข
พี่ไหวน้องมาทำคอนเทนต์นี้
เฮ้ยทำไมเราแอบ
ครับผมได้ได้ได้ครับผม
หัวไว้ข้างนอกถุงรองเท้า
วันนี้เดี๋ยวให้พี่พี่โค้กกับพี่พี่เอ็กซ์อะนั่งคุยกันก่อน ให้พี่อะโทรหาพี่เอ็กซ์ว่าเอ้ยวันนี้มีเรื่องเครียดว่ะมานั่งนั่งดื่มเป็นเพื่อนหน่อยดิ
อันนี้เราอันนี้เราแนวตั้งอยู่ไหม
ใช่ใช่ถ่ายเป็นแนวตั้ง
วันนี้กูพี่ไหวครบรอบหนึ่งปีว่ะในการที่เขาสัญญากับ
นี่สัญญาเป็นไงยึดมั่นสัญญาความรักแน่นอนครบรอบหนึ่งปีที่แฟนเขาเสียไปแล้วเขาบอกว่าจะไม่ยุ่งกับเรื่องผู้หญิงเลยแต่นี่ครบรอบหนึ่งปีแล้วไงก็เลยเป็นคอนเทนต์เข้าใจความหมาย
ผ่านไหมพี่
แต่เรื่องจริงเขาเขาสัญญาจริงเขาเขาสัญญาจริง
ผ่านนี่ระดับพิตตี้นะ
ครับผม
เขาสัญญาจริงเขาเป็นไง หน้าเริ่มใส
ใช่ คือครบหนึ่งปี
เขาหนึ่งปี
วันนี้ตะบะแตก
ไม่ใช่เขาบอกว่าครบหนึ่งปีถ้าหนึ่งปีเขาก็จะกลับมายุ่งกับผู้หญิงได้
คือสามารถจะมีแฟนใหม่ได้
มันต้องมันต้องเลยเที่ยงคืนวันนี้ก่อนไหมพี่
ไม่เลย
เลยแล้ว
มันเลยมาแล้วมันรวบมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วพี่แล้วพี่ก็เป็นคนที่แบบว่าเอ้ยวันนั้นเห็นพี่ไหวบอกเลยว่าครบหนึ่งปีเฮ้ยครบหนึ่งปีแล้วกูก็เลยเรียกมึงปาร์ตี้หน่อยอะไรเงี้ยนึกออกปะเฮียปาร์ตี้เฉยๆเหรอเฮ้ยไม่เฉยดิอะไรเงี้ย ดีครับนางแบบพิตตี้ชื่ออะไรนะ
ปุยนุ่นค่ะ
ปุยนุ่นนะ
ลูกตาลนะคะ
ให้เอ็กให้ให้เลือกก่อนคนไหนครับ
ได้หมดได้หมด
โอ้โห
เลือก
ได้หมดหันหลังเลือกเลยเหรอ
เฮ้ยหาย
หันหลังเลือกเลยเหรอใช่โอ้โหแม่งตอบแบบไม่คิดเลยเย้แม่งเหี้ยจริงเลย
กูรู้ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงจะถ่ายเบื้องหลังมาเยอะแยะวะ
เซตไหนดีพี่ไหวนั่งไหน
เดี๋ยวถ้าพี่ไหวเข้ามาครับหลังจบถ่ายพี่ไหวต้องมานั่งตรงกลาง พี่เค้กนั่งนี่ก็ได้พี่โค้กมานั่งเดียว
เออน้อยยังไง
จะได้แบบดูแบบน้องสองคนใช้ไปนี่ก็ได้แก้วโซแมวอ่ะ
น้องสองคน
น้องสอง
คน
ดีนะวะ
มันพูดไงเออน้องสองคน
ดีนะเมื่อวานมันพากูตรวจชินบัญชรมาเก้าจบ วันนี้เท่าไหร่ นี่ดูนางไหนอย่างนี้เลยเขาบอกกูอยู่แบบไม่นาน แบบพูดจาแบบนี้ พูดจาเหมือนดูบิน
นี่ครับพี่ตี้เราเชิญมา
ครับพี่ตี้น้ำไม่อาบครับคนนี้ครับ
ไม่ตลก
ถามว่าอาบน้ำหรือยังก่อน
ปกติจะมีแต่ทิปน้ำไม่อาบ
อันนี้อันนี้
นี่ตาวน้ำไม่อาบ
ใช่เหรอ
ยิ่งกว่าใหญ่กว่าทิปตาไม่อาบเพราะเนี่ยถึงเลิกแล้วถึงเลิกอาบน้ำแล้วเพราะว่าสงกรานต์ที่อาบน้ำไม่เลิกแล้วไปแล้ว
นี่ อุ้ยอุ้ย
มีอะไร
พี่ไหวพี่ไหว
เออพี่ไหวพี่ไหวลงมา
ครับพี่ อ๋ออยู่หน้าบ้านเข้ามาเลยครับพี่เข้ามาเลย
โอเค
ครับพี่ โอ้โหมาแล้ว โอ้ย
อะไรวะ
มาเลยมาแล้วพี่ไหว
โอ้โหเดี๋ยวก็บอกเลยพี่ไหวมา
เดี๋ยวดูแลพี่เอ่อพี่พี่
โอเคค่ะ
ถูกแล้วพี่
ดูดี
ครับผมครับผมรอตั้งนานสวัสดีสวัสดีพี่ชายพี่ชายพี่
ใช่ใช่
นั่ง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 นี่เลยนั่งนี่เลย
โอ้พี่ชายรอตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วก็โดนเนื้อโดนตัวได้ไหม
ได้ดีครับผม
สองคนนี้สเปคคนไหนอ่ะลองเลือกหน่อย
อ๋อคือเขาก็สวยทั้งคู่อะครับ
นี่เข้าใจตอบ
สวยทั้งคู่ให้เลือกคนเดียวพี่เลือก
รักพี่เสียดายน้องไง
ให้พี่เลือกคนเดียว
ไม่ได้กลับบ้านนะวันนี้
คือว่าเขาสวยทั้งคู่
นี่
น้องคุยนู่นน้องคุยนู่น
พี่อย่าปลอมเยอะนะ
เลือกไม่ถูก
พี่ไหวเขินเลยอ่ะ
เลือกไม่ถูกเลย
ไม่รู้ว่าถูกใจพี่หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าพี่ชอบหวานหวานก็ต้องหนูอ่ะ
นี่
ถ้าพี่ชอบแรกๆก็ต้องหนูแล้วแหละ
มีสองบทเนี่ย
เอายังไม่ถ่ายเหรอ
ซ้อมบท
นี่ไม่ได้
ซ้อมบทซ้อมบท
พูดอะไรบ้างนะ
ร้อนเหรอ
ไม่ถ้ารูดแบบนี้มันก็จะหลุดออกไปแล้วไงไม่ไหวมันจะหลุดไงเดี๋ยวพี่ไหวมันจะไม่ไหวไง
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวอีกรูดขึ้นดีกว่าคืออะไร
เนี่ยแหละเรื่องคดีประเทศไทยคดีข่มขืนมันมันเลยชุบอ่ะ
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand
หมดเลยมา
กล้อง record
เซอร์ไพรส์ไม่ไหวพี่
ครับผมต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับผมอันนี้ครบรอบไปนานแล้วนะพี่นะ
ผมอ๋อใช่ครับครบรอบของแฟนใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเสียชีวิตไปหนึ่งปีพอดี
อืมแต่เรื่องเศร้าๆไม่คุยไม่คุยวันนี้
ครับครับผม
อยากให้พี่สนุกสนุกคือพี่ก็พร้อมที่จะคุยกับคนนู้นนี้ได้แล้วใช่ไหมเปิดใจได้ไหมพี่
ครับผม
นี่
มีมีครั้งที่เราไปถ่ายที่ไอ้จันมีจำได้ไหมไอ้ตอนนั้นแฟนผมไม่เสียก็บางทีเราเราไปคุยเรื่องผู้หญิงบางทีผมก็เก่งมาก
อ๋อไม่ได้ไม่ได้อันนี้ปล่อยได้เต็มแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ยังเก่งอยู่ไหมคะพี่ไหว
ทำแบบไหนคะ
เก่งตรงไหนเอ่ย
ตรงไหนที่เก่งคะทำแบบไหนคะช่วยช่วยทำให้
เก่งบนเก่งล่าง
พี่จันพี่จันทำแบบไหน
อ๋อคือ
ตอนนี้น่าจะเกรงแล้ว
คือว่าทางผู้หญิงเขาก็จะมาคุยกับเราแต่ว่า
แค่คุย
คือว่าเขาก็
มีสัมพงสัมผัสอะไรพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่วันนั้นผมไม่เห็นแค่คุยนะ
น้องคุยนุ่นน้องคุยนุ่นเป็นไง
มองหน้าสิพี่
อันนี้น้องตาลเป็นไงพี่สเปคไหมสเปคไหม
อ๋อคือว่าสวยทั้งคู่นะบางบางทีเราก็ไปมองหน้าน้องบางทีเราก็เขินบางทีเราก็ลดสายตามา
ลดสายตา
อันนี้ผมเรียกมาให้พี่แบบว่าประเดิมประเดิมจากไอ้นี่เด็กเอ็นฮับเป็นไงอันนี้ระดับพิตตี้นะครับผมจัดมาให้พี่ระดับพิตตี้นะครับ
หัวหัวนะครับโทษที
โอ้โห
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เราชอบคนตลกตลกชอบคนมีมุกไหมเหรอฮะ
ชอบคนมีมุก
อ๋อของของผม
มุกพี่เยอะไหมคะ
ไม่มีมุก
ของ
ไม่มีมุก
ของพี่มีอะไร
มีกระบอกไม้ไผ่แหละหนูดู
<laughs>
ร้อนมากเลยพี่หวายเดี๋ยวจะหนูจะลองรูดลงอีกนิด
คุณพระเจ้าแล้วคุณจะตับเขาว่าโต
เดี๋ยวพี่พี่ผมโอ้แต่จะตายโอ้ จบจากวันนี้ไปพี่ท่องไว้เลยเด็กเอ็นฮับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่แบบนี้เลยพี่
เดี๋ยวถ้าผมไปเจอพวกน้องๆแบบพวกที่สายชอบเที่ยวหน่อย เราก็ต้อง มาที่
เด็กเอ็นฮับ
ใช่ครับผม
ถ้าผมหนีเมียมาผมก็ต้องเนี่ยแหละ
อ่าใช่ก็เดี๋ยวเอาเป็นบรรยากาศ ป้อนขนมป้อนเครื่องดื่มกันก็ได้
เป็นเหรอแล้วก็
บรรยากาศดูแลบรรยากาศดูแลแค่
เด็กเอ็นนี่เขาห้ามรักลูกค้าใช่จริงไหมครับ
ถ้าถูกใจก็รับนอกรอบค่ะไม่เกี่ยว จริงนะคนเนี้ย โอ้ยกูชอบจริง
มาเหลืออีกสองซีนก็เสร็จแล้ว
มามามาพี่ถามถามแล้วตอบคำถามอะไรอะไร
อืม
ใส่เข้าพี่สปอน
อะไรอ่ะ
สปอนเข้ามา
ด่วนเลยเหรอ
ด่วนสปอน
สปอน
จะตีกันแล้วตอนนี้จะตีกันแล้วล่าสุดเป็นพี่น้องตีกันแล้วตี
อ๋อคือตัวผมเลย
ใช่
คือว่าส่วนมากจะ น้องจะเรียกมากันเพราะว่าผมเนี่ย พูดตรงๆผมเป็นคนขี้อาย ผมมันเป็นพวกไอ้ไอ้สายมาเฟียก็จะเป็นพวกที่ ครับผม
ใช่ใจร้ายเมื่อไหร่ออกมา
ผม ออกมานี่ไอ้เดือนหน้าก็ครบ ไอ้ห้าปีครับ
เคยจับแบบว่าทำหน้าอกบ้างไหม
เออเคยจับคนทำหน้าอกไหม
เคยจับไหม
ไหนลองดิ
ลองลอง
ได้ได้ได้
จับจริง
เออ
จับจริงแล้วจับจริงแล้วเดี๋ยวเราลองจับเล่นจับจริงแล้ว
แตะหน่อย
แจ๊
แตะหน่อย
แจ๊หน่อยเดียวโอ้ยห้ามแตะ ห้ามแตะ
พี่พี่โค
พี่แซงพี่โจพี่
อีพี่โคเนี่ยเขาจับนมพี่นุ่นเนี่ย
แตะ
ขอโทษบ้าเลยนะพี่โคไม่โคไม่ไม่โทษ
ไม่ไหว
ไม่ได้พี่ไม่เอาโหไม่เอาไม่ยอมอย่างเงี้ยหนูฟ้องนะเนี่ย
มันไม่มีแบบนี้
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จับผมวะเนี่ย
ไม่ใช่ผม
จับเล่นๆจับแบบว่าจับ
ให้แตะนิดเดียว
เฮ้ยพี่
แต่
จับอันเนี้ย
จับไง
อ๋อคือว่าผมผิดเลยเนี่ย
ห้ามจับไงใช่ไหม
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษดันดันดัน
ไม่เอาพี่โค
เฮ้ย
แล้วนี่ทำทำไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้คือว่าผมคือคือว่าผมผิดเลยผมเขา
พี่ไม่ตั้งใจ
เพราะว่าตอนที่ดิวมันไม่มีแบบนี้ไง
เอาเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโทษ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 
พี่พี่ขอโทษ
คือว่าโทษโทษที
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คือว่าคือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือคือว่าน้องให้แตะผมก็แตะแค่คือว่าคือคือคือ
แบบมันก็แบบว่าแบบ ไม่ได้ไง
มันไม่ได้มันไม่ได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน
พี่พี่ขอโทษแทนได้ไหม
พี่ขอโทษแทนได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือ
มันมีเล่นแบบนึง
ไม่ใช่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 
ใครเห็นบ้างเนี่ยใครเห็นบ้าง
ตาลไงตาลก็อยู่เนี่ย
แบบจับไปอย่างนี้
จับอย่างนี้เลยเหรอพี่
ไม่ไม่ใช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 ่
เฮ้ยพี่ขอโทษ
แล้วแกได้เห็นบ้างเห็นบ้างเมื่อกี้
น้องน้องพี่ขอโทษแทนพี่พี่ด้วยนะ
ไม่โทษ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 ผมคือว่า
อุ้ยพี่โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนฟัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่คุย
เดี๋ยวก่อน
ยังไงพี่ไปยังไงพี่
ขอโทษของพี่ขอโทษแทนด้วยนะ
ไม่ปกติแบบไม่มีอย่างนี้ไงพี่คือแบบว่าที่คุยกันมาไม่มีแบบนี้
เออพี่เขาไม่ตั้งใจเขานึกว่าเล่นได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคือ ไอ้คือว่าผมไม่รู้ต้องขอโทษเลย
คือแล้วแล้วอย่างนี้พี่ยังไงอ่ะแล้วให้มันแบบจบได้ไหมอ่ะ
ยังไงอ่ะพี่
ให้มันแบบ
มันจะจบยังไงอ่ะ
ต้องต้อง
มันต้องยังไงอ่ะ
พี่พี่ขอโทษได้ไหมหรือต้องต้องค่าเสียหายค่าเสียหายไงอ่ะ
นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ต้องค่าเสียหายไง
น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมคือผมคือว่าผมแตะแค่แค่เอาเอานิ้วแตะตรงนี้นี่นะผมคือว่าเรื่องคือ
แล้วแล้วทุกทีเป็นอะไรไหม
มันไม่ได้ไงพี่
ทุกทุก
ถ้าชี้หรืออะไร
คือถ่ายงานก็คือถ่ายงานแบบว่าไม่ไม่
ไม่ใช่ครบคือว่าน้องก็บอกว่าไหนไอ้ไอ้ลองแตะผมผมก็แค่แตะ ไอ้นิดเดียวผมผมแตะแค่นิดเดียวแค่นี้นะครับผม
ใจเย็นน้องตัวใครอ่ะตัวใครตัวใครตัวใคร
เดี๋ยวหนูจะถ่าย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่ขอ
พี่ขอ
พี่ขออย่าถ่ายคลิปเลย
นี่ผม
เออ
ไม่เอาพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่าคือคือว่าผมคือ
คือว่าคือว่าเอางี้
อะไรพี่รับไม่ได้หรอ
คือคือว่าเอางี้
ไม่ใช่
แจ้งตำรวจจับพี่เลยเพราะว่าพี่เป็นคนพาพี่เขามาแกล้งเองอ่ะพาพี่เขามาแกล้งเองอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าพี่พาพาพี่ไหวมาแกล้งเอง
พาอะไรนะ
พี่ไม่ต้อง
ไหว
ผมรับผิดชอบหมด
ขอโทษ โอ้ยไหวหน้าเสียแล้ว ไหวหน้าเสียแล้ว ขอโทษนะพี่ไหว
โคตรจึ้งจึ้งไหมจึ้งไหม
งงไหม จริงไหมเอาเหมือนจริงไหม
เหมือนจริง
โอเค
ผมรู้พี่ไม่ใจเรา
เพราะว่าผมเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ผมกลัว
แกล้งเล่นแกล้งเล่นคนจริง
พี่รายการผมโคตรจึ้งไหม
โอ้ เสียวเสียวเสียวจริงๆแต่ว่าคือว่า เรื่องผู้หญิงเนี่ยผม ของผมโคตรที่
sensitive จริง
คือว่าผมไม่ค่อย
ขอโทษเถอะพี่
ขอโทษนะคะ
และนี่ก็คือโคตรจึ้งนะครับโอ้โหพี่ไสวเมื่อกี้จะร้องไห้แล้วผมก็เลยรีบเฉลย
เสียวเลยครับ
เดี๋ยวรุ่นใหญ่จะร้องไห้ไหม
เพราะว่า คือว่าผมมันมันเป็นแบบแผนของไอ้เยาวชน ไอ้เรื่องพวกนี้ผม
แต่เมื่อกี้เอามือเขาไปแตะใช่ไหม ร้ายกาจนะเราอ่ะ อ่าแล้วขอบคุณนี่นะน้องปุยฝ้าย น้องปุยนุ่น น้องปุยนุ่นฝากหน่อยฝากหน่อย
ชื่อปุยนุ่นนะคะ ปุยนุ่นลิมป่ามโนดฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะคะ
พิตตี้ของเรานะน้อง
ลูกตาลค่ะ Facebook สุพรรษาเนตรอนงนะคะ
นี่เหมือนกันนะเนี่ยแหมเป็นพยาน
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเลย
โอเคครับต้องขอขอบคุณที่ไหวครับผม
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ขอโทษด้วยนะคะ
ยังไงผมก็ต้องขอโทษครับ
ขอบคุณพลเอกบางแคด้วยครับวันนี้มาโคตรจึ้งร่วม
เสียตายแน่นอนกลับบ้านไปก็ดูว่าดวงกูจะเป็นยังไง
โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับโคตรจึ้งพี่ไสวนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยที่สำคัญนะกด Super Thanks ให้เราด้วยนะจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับพวกเราลาไปก่อนขอบคุณพี่ไหวทีครับพี่
ขอบคุณ
ครับ
ใจสั่นเลย
ใจสั่นเลย
โคตรจึ้งโคตรจึ้ง
ครับผม
จึ้งไม่รู้จริงๆจับมันไหม
สนุกมากเลย
สนุกมากค่ะ
พวกพี่เป็นกันเองมากหนูชอบ
บ้ากามมากค่ะ
โดยเฉพาะพี่มดเอกนะคะ
ที่สุดเง่าอย่างนี้เลย
พี่ไสวเขาจับหน้าอกเราจริงไหม
ไม่จริงค่ะพี่หนูเป็นคนเอามือเขามาจับจริงจับเองเนี่ย
ตอนแรกเขานิ่งมากเลยไม่ยอมจับไม่รู้จะแกล้งยังไงแล้ว
หนูก็เลยหาวิธี
ทำไง
จับเขาเนี่ยแหละมาจับหนูเองเลยให้มันจบ
ไม่งั้นไม่จบ
ไม่จบ
ใช่ไม่งั้นไม่เสร็จไม่สำเร็จจริง
ๆโอเคขอบคุณน้องๆสองคนนะครับไว้โอกาสหน้าร่วมงานใหม่นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหผม ผมบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์บางทีก็เราก็สะดุ้งนะบางทีว่าทีมงานเขาไม่ได้เตรียมกับเราเขาก็จะ คือว่าเขาคุยกันบางทีเขาก็วางแผนกันเราก็แบบกลัวเลยครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ เราเป็นคนที่ ผมผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าครับผมพอมาเซอร์ไพรส์ตอนหลังที่เขามาพูดว่า เขาแกล้งเราโอ้โหผมช็อตนี้ผมชอบมากเลย มันทำให้ ไอ้สีหน้าของเราเนี่ยมันเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนแล้วแต่ว่าแต่ต้องยอมรับว่าสนุกมากครับ